ร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยในเกียร์ manual ตัวเตี้ยแบบนี้ขับเป็นไงศูนย์ถึงร้อยเป็นไง สาม สอง หนึ่ง หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อยนี่หักเยอะนิดนึง สาม สอง หนึ่ง แปดสิบ ร้อยโอเคไป ออกตัว มันก็ค่อยๆไหลค่อยๆทะยานขึ้น แต่เกียร์สามเนี่ยมันน่าจะลากได้ถึงสาม สอง หนึ่ง นี่ขนาดไม่ได้หักแรงมากนะไม่แปลกเลยที่มันจะปัด เหยียบเต็มร้อย อือหืออ่ะขวาไปสาม สอง หนึ่งรู้สึกมันโยนไหมได้พอได้นะฮะระยะฟรีพวงมาลัยเกียร์หกไปเหยียบเต็มร้อยไปผู้ชมนี่คือ top speed และเสียงดีเซลเนี่ยเวลาเราเค้นเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นพวงมาลัยที่คล่องตัวมาก D-Max เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นรถที่ดีไซน์สวยนะแต่แค่ถ้าเกิดคุณต้องการแบบ performance ที่มันโอเคอะผมว่ายัง ช่วยกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับเจอในมุมมองแบบนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปลองขับด้านหลังผมเลย New Isuzu D-Max X Series ตัว Speed นะครับตัวเตี้ยเกียร์ manual หก Speed ในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับไปดูซิว่าเจ้าราคาค่าตัวที่เป็นสีดำแบบนี้นะ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยถูกลงมาหน่อยนึง เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับการขับขี่เขาเครื่องดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยในเกียร์ manual ตัวเตี้ยแบบนี้ขับเป็นไงศูนย์ถึงร้อยเป็นไงเดี๋ยววันนี้ผมไปลองให้ดูกันนะเดี๋ยวเราสวิชมุมกล้องแล้วไปดูตัวรถกันหน่อยดีกว่าเนาะไป นี่ผู้ชมนี่คือตัว X Series Speed นะครับก็ถ้าอยากชมรายละเอียดความเปลี่ยนแปลงเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปนี้เราพาดูแบบไวๆเลยสติกเกอร์ใหม่หน้าใหม่ไฟหน้าใหม่ลิ้นด้านหน้าใหม่นะตัวลายล้อสีดำเงาแล้วก็ชายสเกิร์ตด้านหน้าใหม่นะครับอ่ะสเปคเบื้องต้นก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปลองขับกันนะแบบเต็มๆเนอะในส่วนของตัว Isuzu D-Max X Series เนี่ยจะมาพร้อมเครื่องดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร สี่สูบแบบ วี จี เอส Turbo นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตัน เกียร์เป็น manual หก speed ช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัวอิสระปีกนกด้านหลังเป็นแหนบซ้อนแล้วก็ดิสเบรกมีแค่คู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนะในความเป็นตัว X Series เนี่ยหลายคนอยากชมว่าพอเป็นเกียร์ manual มันขับสนุกไหมเดี๋ยวผมใช้กล่อง จี พี เอส ไปจับไปให้ดูว่าศูนย์ถึงร้อยเป็นไงแต่ต้องบอกกันว่ามันศูนย์ถึงร้อยในรูปแบบผมนะเพราะว่าการ shift เกียร์มันอยู่ที่ผมนะฮะว่าผมจะ shift ไวหรือว่า shift ได้คล่องขนาดไหนมันอยู่ที่ความชำนาญด้วยผมอาจจะแบบไม่ได้ชำนาญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเกียร์ manual เราไม่ได้ขับเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่เราจะลองให้ดูกันนะครับโอเคเราไปลองขับกันดีกว่าไหมอ่ะกุญแจเป็นแบบนี้เลย มือบิดแบบนี้คลาสสิกแบบนี้เลยล็อกรถปลดล็อกจากตรงนี้ได้นะครับนี่คือล็อกรถ นะปลดล็อกนะสาม สอง หนึ่ง ไปไปลองขับกัน อ่ะเปิดประตูมาเนี่ย โอ้โหแบบ เดิมๆ standard แบบนี้เลยมือจงมือจับตรงนี้เป็นงานผ้านะครับเบาะนั่งอันนี้เป็น X Series แบบใหม่นะฮะก็จะเป็นมีเขียน X แล้วก็เป็นตะเข็บแดงแซมกับสีดำที่ขาดไม่ได้เลยคือคำว่า Isuzu ก็ต้องเป็นสีแดง นะครับเกียร์ manual หก speed นะครับจอกลางแปดนิ้วแบบใหม่ ชุดมาตรวัดดีไซน์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปนั่งกันมือสตาร์ทเนี่ยไม่มี push start นะบิดแบบคลาสสิกแบบนี้เลยเหยียบคลัตช์จมสาม สอง หนึ่งไปถึงจะบิดสตาร์ทได้ไป โอเคผู้ชมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปศูนย์ถึงร้อยไปลองขับกันนะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับ New Isuzu D-Max X Series รุ่น Speed ตัวเตี้ย สอง ประตูเกียร์ manual หก Speed เนาะราคาค่าตัวก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับไปดูซิว่ามันขับและเร้าใจขนาดไหนความเร็วลากได้ขนาดไหนนะครับเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปเจอกันครับโอเคเปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่บน New Isuzu D-Max X Series ตัว Speed นะครับตัวเตี้ยเกียร์ manual หก Speed นั่นเองนะครับเจ้า หนึ่งจุดเก้า เกียร์ manual ตัวเตี้ย สอง ประตูนะค่าตัว เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทคันนี้นะครับศูนย์ถึงร้อยเป็นไงการขับขี่เป็นไงเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยนะฮะสำหรับคนที่แบบรอคอยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมปล่อยคลิปรีวิวตัว Highlander นะครับยกสูง X Series นะครับเกียร์ออโต้ไปแล้วนะครับหลายๆคนบอกโหอยากดูตัวเตี้ยเกียร์ manual จะมีให้ชมไหมบางคนบอกว่าส่วนใหญ่รถที่เป็นตัวเริ่มเริ่มไม่มีให้หลอกใช่ไหมพอดี Isuzu เขามีไงผมก็เลยอ่าน feedback จากทุกคนนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงนะแล้วพอมีรถให้รีวิวผมเลยขอยืมเข้ามาเพื่อมาลองขับให้ดูเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันนะครับว่าศูนย์ถึงร้อยเป็นไงอัตราเร่งต่างๆเป็นยังไงแล้วก็การขับขี่ภาพรวมต่างๆเป็นยังไงนะครับน่าจะถูกอกถูกใจกันไม่มากก็น้อยแหละนะฮะโอเคคุณผู้ชมนะฮะเราขับกันอยู่ที่เกียร์ห้าตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลองไปออกตัวศูนย์ถึงร้อยกันเลยแต่ต้องบอกก่อนว่า ไอพอมันเป็นเกียร์ manual แบบเนี้ยนะครับความคล่องความชำนาญในการใช้ manual ในแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอันนี้คือของผมซึ่งต้องพูดตรงๆว่าผมก็ไม่ได้ชำนาญมากเพราะว่ารถปกติที่ผมใช้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เกียร์ manual นะครับแต่ถามว่าเดี๋ยวเราจะลองเร่งให้ดูแล้วกันว่าศูนย์ถึงร้อยด้วยกล่องเนี่ยเป็นไงสักประมาณสองรอบ นะครับโอเคนี่เราขับกันมาแล้วหลายๆคนบอก X Series เนี่ยรถสายซิ่งหลายๆคนชอบกันนะครับก็เอาจริงมันก็ดูสปอร์ตมันดูเท่หรอกนะแต่ในราคาเท่านี้ผมมองว่า บางคนก็อาจจะไปซื้อรุ่นอื่นหรือว่าตัวอื่นที่มันมี option มากกว่าไงก็ว่ากันไปไม่ถูกไม่ผิดนะการซื้อรถเนี่ยแค่คุณลองเลือกดูว่าคุณสะดวกในการใช้คันไหนมากกว่าดีกว่านะครับอาลงตรงนี้ นี่นี่ กระบะไม่ต้องห่วงความตึงตังมันมีอยู่แล้วนะฮะ นี่ ผมว่าคันนี้ขับง่ายนะคือ torque เขาอะนะฮะสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะฮะเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสามร้อยห้าสิบนิวตันเกียร์ manual หก speed นะครับเดี๋ยวเราไปลองศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่านะฮะโอเคที่ประจำของเราอ่ะโอเคนะไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยโอ้โหสิบหกเลยนะครับก็ลองดูนะฮะตรงนี้หักเยอะนิดนึง ขวา อื้อหือนี่ประมาณนี้นะเออเดี๋ยวผมอาจจะแบบอาจจะไม่ได้ชินหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องการ shift เกียร์เรื่องการ change เกียร์บางทีผมอย่างที่บอกนะว่าเราอาจจะไม่ได้คุ้นชินในการขับมากมายนักแต่ถามว่ามันคล่องตัวไหมนะครับผมว่าเกียร์ใน shift ง่ายด้วยความที่รถคันนี้คุณผู้ชมมันจะมีตัวหน้าจอตรงเนี้ยมันจะคอยบอกว่าตอนเนี้ยอยู่เกียร์สองแล้วมันจะขึ้นเป็นลูกศรสีเขียวว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันควรจะเปลี่ยนเป็นเกียร์สามแล้วอะไรเงี้ยมันถึงจะประหยัดรอบมันถึงกำลังดีเลยแบบเนี้ยเออผมก็เปลี่ยนตามที่เขาบอกไงอ่าถ้าเกิดเราเป็นการลากมาอาจจะศูนย์ถึงร้อยเร็วกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับศูนย์ถึงร้อย Isuzu D-Max X-Series นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวเตี้ยนะฮะเกียร์ manual หก speed หนึ่งร้อยห้าสิบม้าสามร้อยห้าสิบนิวตันรอบแรกเมื่อกี้เราได้ตั้ง สิบหก วิกว่าๆนะครับรอบนี้ไปดูซิว่าเราได้เท่าไหร่อาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ตามที่เขาบอกนะคือตามความรู้สึกเราเลยไปดูซิว่าจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอืมหกสิบอืมแปดสิบร้อยสิบหกจุดห้าพอๆกับเดิมเลยเออแทบไม่ต่างเลยเพราะฉะนั้นผมว่าอาจจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไร character การใช้เกียร์ของผมแล้วแหละนะฮะจริงๆผมว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเก่งๆผมว่าน่าจะได้เร็วกว่านี้นะครับแต่เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีดีกว่าเพื่อความเคลียร์เพื่อความกระจ่างห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสี่สิบหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยร้อยเฮ้ยนิดเร็วขึ้น สิบห้าจุดแปดเก้า นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปลองขับยาวๆกันดูหักนี้นะขวาไป เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาขับคันเนี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าพูดตรงๆนะครับเรื่องของรถมันเบาแล้วก็ท้ายมันแบบยาวๆแบบเนี้ย นะฮะถ้าเกิดคุณไม่ได้โหลดของแล้วคุณเปลี่ยนเลนหนักๆเนี่ยคุณอาจจะออกคลิปตอนเช้าของข่าวได้นะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะท้ายสะบัด ถ้าคุณขับเร็วนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วที่คุณใช้งานแบบเงี้ยแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเงี้ยมันไปได้แหละนะครับแต่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณโหลดของเนี่ยมันก็จะมั่นใจมากขึ้นระดับหนึ่ง นะเอาเป็นว่าก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับผมเป็นห่วงทุกท่านนะ นะแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนะครับเนี่ยอ่ะหักซ้ายไป อ่าออกไปเกียร์สาม เนี่ยหน้าจอดีมากนะครับเราอยู่เกียร์สามเนี่ยอยู่เกียร์สี่เนี่ยพอมันบอกรอบควรจะเป็นเกียร์ห้าแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นลูกศรแล้วก็เลขห้าสีเขียว เนี่ยแล้วก็เข้าไปมันก็จะเป็นรอบที่เหมาะสมแล้วก็ shift แล้วก็มันจะ smooth ไม่ได้ดึงกระโตกกระตากอันนี้คือความดีงามนะครับโอเคนี่เดี๋ยวเรา ขับกันยาวๆอีกทีนึง เพราะฉะนั้นศูนย์ถึงร้อยผมตีไปเลยถ้าเกิดขับเก่งๆผมว่าน่าจะได้ประมาณสิบสี่ไปปลายถึงสิบห้าได้อยู่เพราะเมื่อกี้ขนาดผมขับรอบที่สามเนี่ยผมได้ประมาณ สิบห้าจุดแปดห้า นะรอบแรกได้ สิบหกจุดสาม เลยอะนะครับคือมันขึ้นสิบหกไปเลยนะครับรอบสองก็ได้สิบหกกว่า นะครับอ่ามันอยู่ที่ความคุ้นชินของคลัตช์ความคุ้นชินของตัวรถยนต์ของเราแล้วแหละนะแต่เอาเป็นว่ามันก็ค่อนข้าง ขับสนุกในระดับหนึ่ง เนาะ โอเคนะเดี๋ยวเราออกตัวตรงนี้ไป แล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะว่าพอขับทางยาวๆการเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงคันนี้มันเป็นยังไงแล้วก็โอเคไหมถ้าเกิดแบบคุณเลือกที่จะใช้คันเนี้ย โอเคไป ออกตัว เนี่ยคุณดู มันก็ค่อยๆไหลค่อยๆทะยานขึ้นเรื่อยๆ แต่เกียร์สามเนี่ยมันน่าจะลากได้ถึงประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบ ใช่ไหมพอมันขึ้นเกียร์สี่เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องได้ค่อนข้าง smooth นะแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนตามตัวหน้าจอเขาเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ความเร็วสักประมาณแบบหกสิบเจ็ดสิบเลยอะ เออคืออันน่าจะเป็นในรูปแบบที่ขับแล้วประหยัดน้ำมันแล้วก็รอบมัน smooth ไงแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความกระเตื้องคุณอาจจะต้องลากรอบนิดนึงในการ shift เกียร์ เนี่ยตอนนี้อยู่เกียร์สี่ความเร็วเจ็ดสิบเอ็ดเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ห้าแล้วด้วยใช่ไหมอ่ะว่ากันไปนะฮะเนี่ยเห็นป่ะ แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดนะครับแค่เราขับให้มัน คุ้นชินของเราอะนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดโอเคไป ได้ไหมทางนี้ได้ไหม โอ้โห ขวาไปสามสองหนึ่ง เนี่ยเกียร์สี่ นะครับ โอเคอ่ะพี่เขาหลบใช่ไหมไปเร่งกันเร่งเต็มร้อยไป ดูซิว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับความเร็วร้อยหนึ่งแล้วนะฮะชิปไปห้า ยกไปอย่าเขาเร่งเต็มร้อยไป เออก็ ไป ลองดูซิไปเป็นไง ในตัว หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าเนี่ยเพื่อนๆที่ใช้อยู่นะฮะมาแชร์กันหน่อยว่าขับแล้วเป็นไงแต่ตอนเนี้ย สักประมาณ หนึ่งร้อยสามผมว่าก็เริ่มตื้อๆนะ แต่มันจริงๆมันไหลได้เรื่อยๆแหละนะครับแต่แค่แบบหลังจากประมาณหนึ่งร้อยสามเนี่ยเริ่มขึ้นช้ากว่าปกตินิดนึงอันนี้ผมเหยียบเต็มร้อยแล้วอยู่เกียร์หกด้วยนะ เออ นะแต่เวลาจะเร่งแซงแล้วก็ตบลงนิดนึงดูซิว่าเป็นไงเนี่ยไปดิเหยียบเต็มร้อยไป ความเร็วสูงคุณผู้ชมตัว X Series Speed เนี่ย มันก็ขับแล้วคล่องตัวระดับหนึ่งนะเพราะว่ารถเขาเตี้ยนะครับจุดศูนย์ถ่วงเขาต่ำ นะมันจะดูแบบไม่ได้ดูหยงโยงดูแบบวิววิวเหมือนตัวยกสูงอ่ะ เออ ใช้ได้ใช้ได้นะครับซ้ายไปเปลี่ยนเลนความเร็วสูงซ้ายสาม สอง หนึ่ง เนี่ยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะเปลี่ยนเลนไปทางขวานะสาม สอง หนึ่ง นี่นี่เห็นป่ะ เห็นป่ะผมลองให้ดูนี่ขนาดไม่ได้หักแรงมากนะ เมื่อกี้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเองผมหักยึกเดียวอ่ะ คือหน้ามันไปก่อนท้ายมันตามแล้วเพราะฉะนั้นไม่แปลกคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณขับรถเปล่าแล้วคุณขับกระบะเตี้ยแล้วคุณแบบซ่า คือแบบขับในที่ชุมชนขับเร็วๆไม่แปลกเลยที่มันจะปัดเพราะว่าความเป็นกระบะเขาดีไซน์มาเพื่อให้มันต้องโหลดของอยู่แล้วถ้าขับรถเปล่าเนี่ยท้ายมันจะเบา เออเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเสมอว่าขับขี่เห็นใจผู้อื่นแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณโหลดของเนี่ยอาจจะต้องใช้ความเร็วก็ไม่ว่ากันท้ายมันจะถ่วงๆหน่อยไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขับขี่ด้วยความเร็วแบบ ถูกกฎหมายอ่ะดีสุดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่งั้นเราจะออกข่าวตอนเช้าอ่ะใช่ป่ะทั้งที่ทั้งนั้นนอกจากการขับตามความเร็วกำหนดแล้วอยู่ที่เขาเรียกว่า skill คนขับด้วยบางทีพี่ๆข้อบางคนก็เก่งสมัยก่อนกระบะเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบม้าเดี๋ยวนี้ร้อยห้าสิบม้านะครับเออมันก็ต่างกันเยอะนะ ทุกอย่างมันทำให้เราแบบสะดวกสบายขึ้นแต่เราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะอืม โอเคเดี๋ยวเราลงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปวนอีกหนึ่งรอบดูซิว่าความเร็วสูงเป็นไง นะฮะโอเค ไปเดี๋ยวหักตรงนี้ดูซิ นี่ที่ประจำของเรา เบรกหนักไป เลี้ยวซ้ายสาม สอง หนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะถ้าอย่างเงี้ยมันไปแบบตามปกติมันไปได้ รถมันไม่ได้แย่เลยนะครับแต่แค่เราต้องรู้ limit ของรถแล้วก็รู้ character รถด้วย น่าเสียดายตรงนี้เนินหายไปแล้วไม่งั้นเราจะได้ลองความสั่นสะเทือนของช่วงล่างในการขับนะครับ เออเนี่ย ไปแต่เบื้องต้นนะฮะช่วงล่างคันนี้ก็จะมี character ความเป็นกระบะสูงแหละคือมันนุ่มจริงแต่เวลาเจอระยะที่มันต้องยันอ่ะมันดีดเลยมันตึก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 เลยเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกนะครับ condition คือรถเปล่าเนี่ยที่เราขับอยู่เนี่ยเออมันก็จะประมาณนี้แหละเนี่ยตอนนี้ความเร็วประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพวงมาลัยดูนะซ้ายขวาว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดีกว่าตัวยกสูงมันคล่องตัวกว่า เนี่ย แล้วเดี๋ยวดูการกลับรถนะ ขวาไปสามสองหนึ่ง โอเคเนี่ยว่านี่นี่นี่แต่คือแบบพอเจอหินดีดเนี่ยออกแนวสไลด์สไลด์หน่อยๆแล้วนะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากัน นะแต่มันก็อย่างที่บอกทุกอย่างมัน มันต้องใช้ skill ในการขับกว่ารถสมัยนี้เยอะนะฮะไอ้พวกรถเกียร์ manual เนี่ยใครเก่งๆก็โอ้โหเลี้ยงคลัชกันสนุกสนานนะครับว่ากันไป โอเคเดี๋ยวเราออกตัวตรงนี้กัน รถเยอะรถเยอะรอแป๊บหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวออกตัวตรงนี้แล้วก็ดูซิว่า มันจะไปได้ขนาดไหน ไปนะสามสองหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เกียร์สี่ไป อ่ะเข้าโค้งตัวนี้สักความเร็วประมาณเกือบแตะร้อยนะฮะเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดใส่ไปดิดูซิมันโยนไหม เอาเปลี่ยนเลยหน่อยอันนี้ไม่ไม่ดีนะแต่ผมลองให้ดูจะได้รู้ว่ามันไปได้ไหมมุดไม่พอได้นะ ถ้ามันเป็นความเร็วแบบเก้าสิบร้อยอย่างเงี้ยช่วงล่างพอได้เลยนะแต่ท้ายสุดที่บอกอาการยันมันยังมีแหละช่วงล่างเดือดดึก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 อย่างเงี้ย นะขวาไปสามสองหนึ่งป๊าบเข้าไปก็มุดสนุกใช้ได้นะครับเออไม่แย่เลย นะแต่แค่ถามว่าแรงไหมไม่ได้แรงหรอกนะฮะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย คือมันออกแนวจะลากรอบเยอะเหมือนกันนะซ้ายไปสามสองหนึ่งนี่ โอเค นี่ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลนข้างหน้าดิทางโล่งๆนะอ่ะขวาไปสามสองหนึ่งนี่นี่นี่อย่างเงี้ยไปได้นะถ้าความเร็วไม่เยอะมากแต่ถ้าเยอะมากอย่างเมื่อกี้ รู้สึกบ้าว่าท้ายมันเอียดเลยอะนะครับก็เอาเป็นว่าเราลองให้ดูแล้วเนาะนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราสรุปรวมความกันสำหรับตัว D-Max X Series ตัว Speed ตัวนี้นะครับขวัญใจสายซิ่งซื้อไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยขับเดิมกันหรอกไปแต่งไปใส่ล้อไปใส่อะไรแต่ก็เน้นย้ำอีกทีนึงไปแต่งใส่ลงใส่ล้อก็อยู่บนความถูกต้องกฎหมายนะใส่ล้อยื่นไปก็ผิดกฎนะ เพราะมันไปดีด ดีดโคลนดีดอะไรใส่ด้านหลังได้บางคนถอดบางคนออกแล้วใส่ล้อยื่นอ่ะโอ้โหขับตามในเวลาฝนตกเนี่ยเละ นะครับมันเข้ากระจกด้านหลังอ่ะ นะมันเข้ากระจกคันข้างหลังเออนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเร่งแซงนะไปได้ไหมซ้าย เดี๋ยวเร่งเต็มร้อยไป เปลี่ยนแล้วความสูงขวาสามสองหนึ่ง เนี่ย ความเร็วสูงดูนิดนึงที่ทางโล่งขออนุญาตกดเต็มนะดูซิไปได้ขนาดไหน ร้อยสี่ได้อยู่นะร้อยห้าได้อยู่ จริงๆผมว่ามันยาวอีกยาวอ่ะพอดีถนนหมดไง เออผมว่าได้ยาวจริงๆ เนี่ย พี่ก็หลบแล้วผมใส่ต่อไป เนี่ยดูดิใส่ต่อไป ใส่ต่อไปดิ ดูดิเป็นไงก็หนุกดีผู้ชมความเป็นขับรถเกียร์ manual อะนะครับเพราะเมื่อกี้แตะร้อยหกเลยนะฮะได้อยู่ได้อยู่นะฮะคือไม่แย่ เปลี่ยนเลนความสูงซ้ายนะสามสองหนึ่ง นี่นี่เริ่มร่อนแล้วเริ่มร่อนแล้ว ความเร็วร้อยสามขวาสามสองหนึ่งนี่นี่นี่เห็นป่ะ แต่จริงๆมันก็ ต้องคุมพวงมาลัยให้เก่งอ่ะคือถ้าเกิดเราหักซ้ายขวาซ้ายขวาเงี้ยไป เราต้องค่อยๆเลี้ยงนะฮะพอได้พอได้นะฮะระยะฟรีพวงมาลัยคันนี้ก็เนี่ยเห็นป่ะ มีระยะฟรีเยอะเหมือนกันพอหักซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นป่ะพอซ้ายขวาต่อกันสักสามรอบเริ่มล่อนๆแล้ว นะฮะนี่มันคือ character รถแบบนี้แหละนะครับก็เอาเป็นว่าสรุปโดยรวมนะครับ New Isuzu D-Max X Series นะฮะตัว Speed ตัวเตี้ยเนาะ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ manual นะฮะถ้าเป็นสีดำเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทถ้าเป็นสีขาวถูกกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันก็เครื่องตัวนี้เราคุ้นชินกันดีอยู่แล้วโอ้ชาวไทยชอบกันมากนะครับต่อภาษีถูกแล้วก็เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันแต่จริงๆผมลองขับมาแล้วมันก็ไม่ได้ประหยัดดีเด่นอะไรหรอกพูดตรงๆคือ ยิ่งเครื่องเล็กแล้วเราขนของเยอะหรือเรานั่งเยอะมันยิ่งต้องรับภาระเยอะเราต้องใช้รอบสูงยังไงก็กิน ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณขับแบบชิวๆคุณไม่ได้เน้นประหยัดอะไรอยู่แล้วอ่ะอันแน่นอนต่อภาษีถูกอยู่แล้วนะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า โอ้ สามเจ็ดศูนย์ แซด เสียงยังหวาน นะครับก็ลองดูผมว่ามันก็เป็นอีกคันหนึ่งที่การดีไซน์มันโอเคนะ D-Max เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นรถที่ดีไซน์สวยนะแต่แค่ถ้าเกิดคุณต้องการแบบ performance ที่มันโอเคอะผมว่ายังกลับรถนะ เหยียบเต็มร้อย อือหือเนี่ยไป อือหือไป ขวาสามสองหนึ่ง นะเปลี่ยนเลนไปทางซ้ายสามสองหนึ่งไป หักหักขวาไปสามสองหนึ่งอืม อ่ะอย่างที่บอกนะฮะมันก็ขับขี่บนความปลอดภัยแล้วก็ limit ของตัวรถละกันนะครับเรื่องศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอันนี้อาจจะเอามาเป็นมาตรฐานไม่ได้เพราะว่าการทดสอบของผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมอาจจะไม่ค่อยชินในการขับรถเกียร์ manual อะไรด้วยแหละนะฮะแต่ผมอ่ะได้สามรอบนะเร็วสุดคือประมาณ สิบห้าจุดแปด นะครับก็ถือว่า รู้สึกว่ามันไม่เร็วจริงๆมันควรจะได้สิบสี่หรืออะไรประมาณนั้นด้วยซ้ำไปนะแต่ผมได้ สิบห้าจุดแปด ก็อันนี้คือหลังจากที่ผมลองนะครับบางคนได้เร็วกว่าหรืออะไรกว่าลองมาแชร์กันหน่อยนะครับอันนี้ไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดนะแต่ผมแชร์ที่ผมลองให้ดูได้นะฮะแล้วก็เรื่องการขับขี่พวงมาลัยนะฮะระยะฟรีมีแต่พอหักเยอะขึ้นไปนี่ราไปเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดเราหักซ้ายขวาซ้ายขวาต่อกันเนี่ยรู้สึกว่ารถมันจะเริ่มตึกตักตึกดักแล้วนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัวอิสระปีกนกด้านหลังแหนบซ้อนนะฮะถ้าเกิดคุณเทียบกับตัวยกสูงในคันนี้มั่นใจกว่าเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำกว่าแล้วผมรู้สึกว่ามันขับแล้วมันกระชับมันอะไรกว่าเยอะ นะแต่ถามว่าความแรงเนี่ยต่างกันไหมไม่ต่างกันหรอก หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้แรงนะครับแค่คุณอาจจะต่อภาษีถูกแค่นั้นเองอ่ะเหยียบเต็มร้อยนะขอบคุณครับพี่นี่ ลองให้ดูลองให้ดูว่าเหยียบเต็มร้อยไปไง ไป นี่เกียร์สี่นะ ไปต่อเกียร์ห้าไป ความเร็วสูงแล้วความเร็วสูงแล้วนี่ เริ่มเริ่มไปแล้วเริ่มแบบ ปลายเริ่มไหลแล้วเกียร์หกไป อ่ะเหยียบเต็มร้อยไปดูซิมันจะไหลได้ขนาดแต่ลมแรงมากนะดูการเก็บเสียงเขานี่ดูลม ลมแรงมากวันนี้ผู้ชมนี่คือ top speed ของ X Series ตัว หนึ่งจุดเก้า ที่ผมทำได้นะ หนึ่งห้า กว่าๆก็ตันแล้วแหละถ้าถามผมนะเนี่ยหนึ่งหก พอได้พอได้หนึ่งหกพอได้แต่น่ากลัวเนี่ยเดี๋ยวล่อนและล่อนและซ้ายไปหน่อยสามสองหนึ่ง ถ้าหักหนักผมว่าหมุน นะครับขวาไปสามสองหนึ่ง เนี่ยเนี่ยป่ะเริ่มสายแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ขับขี่ถ้าเป็นความเร็วตาม speed limit อะแปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยยี่อะไรเงี้ยไปได้แต่นี่คือรถเปล่าผมนั่งคนเดียวนะนี่คือ condition ของผมนะถามว่ามันโอเคไหมมันสนุกไหมมันก็สนุกในความเป็นเกียร์ manual แหละแต่ถามว่าสิ่งที่มันจะต้องปรับปรุงอะผมรู้สึกว่า Isuzu เนี่ยยังไม่ค่อยเก่งเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยตอนนี้ร้อยยี่คุณดูจากกระจกมาแล้วรู้สึกแล้วจากพื้นรู้สึก เนี่ย แต่อย่าลืมว่าลมแรงมากข้างนอก เนี่ยร้อยยี่เริ่มมาแล้ว และเสียงดีเซลเนี่ยเวลาเรา เค้นเขาเนี่ยมันจะดังอยู่ในขณะที่ปัจจุบันนะรถที่เสียงดีเซลเบาเนี่ยมิตซูบิชิ ไททันหรือว่า Ford Ranger Next Gen น่ะ มันจะเป็นเครื่องดีเซลที่เริ่มเบาแล้วแต่ D-Max Revo นะครับหรือแม้กระทั่งตัว Mazda บี ที มันจะเป็นดีเซลที่เป็นแบบยุคที่เราคุ้นชินน่ะนะครับแค่สอง สองอันรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็นตัว Titan Athlete ที่ผมเพิ่งไปขับมาหรือ Ranger Next Gen เนี่ยเสียงดีเซลเบาพวงมาลัยไฟฟ้าอันนั้นเขาค่อนข้างครบครันแล้ว นะครับว่ากันไปเนาะ ในราคาค่าตัวนี้ผมว่ามันก็เป็นรถที่ถามอะ จุดเด่นของ D-Max X Series รุ่นใหม่นี้ในมุม Cokey P นะ ผมว่าถ้ามาจากโรงงานเทียบกันน่ะเขาดีไซน์สวย ด้านหน้าด้านข้างด้านล้อด้านในอะไรเงี้ยมันสปอร์ตมาเร้าใจแต่ถามถึง performance ยังไม่มีอะไรโดดเด่นนะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ไม่ได้แรงอะไรหรอกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆก็เริ่มตันแล้วอันนี้ไม่ได้จูนนะ แล้วก็ เรื่องของ อ่า handling มันก็เป็นรถที่ยังมีระยะฟรีพวงมาลัยเยอะแล้วก็รู้สึกว่าวิววิวเวลาขับเกินหนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสามอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือรถเปล่านะครับต้องบอกก่อนนะถ้าเกิดคุณมาโหลดของอาจจะมั่นใจกว่านี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยที่ผมว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Airbag แค่สองลูก เอ บี เอส อี บี ดี เท่านั้นเลยกระจกหลังตัดแสงออโต้ไม่มี blind spot ไม่มีกล้องรอบคันไม่มีมีแค่กล้องมุมหลังมุมเดียว นะครับ แล้วก็ระบบ push start อะไรไม่มียังเป็นมือบิดอยู่นะครับในราคาแบบ เจ็ดแสนห้าหมื่น แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันควรจะต้องได้อะไรเยอะกว่านี้นิดนึงและในยุคนี้นะในมุมผม นะครับก็ไม่ผิดหรอกถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วเพื่อไปแต่งไปต่อยอดไปลงอู่นะไปจูนไปอะไรเงี้ย D-Max ผมว่าจบเพราะว่าเรื่องอะไรเรื่อง part เรื่องของแต่งเขาเยอะนะครับไม่ผิดนะฮะอยู่ที่ความชอบแล้วก็ถ้าเกิดคุณจะซื้อมาเพื่อแบบไม่ได้แต่งและเอาสะดวกสบายก็ลองดูเพราะตอนเนี้ยตัวเลือกตัวเตี้ยก็มีหลากหลายเลย นะหลากหลายค่ายเอามาแล้วนะตัวเตี้ยยิ่งโตโยต้าเนี่ยเขามีตัวตัวเตี้ย ตีโป่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวหล่อของเขาอ่ะ เออก็ถือว่าหล่อในระดับหนึ่งนะในมุมมองผมโอเคไป เนี่ยเห็นป่ะการ shift เกียร์มันก็ไม่ยากหรอก ไป เดี๋ยวดูการถอยจอดแล้วกันว่าสะดวกสบายขนาดไหนนะครับซ้ายไป นี่ มันไม่ได้เป็นพวงมาลัยที่คล่องตัวมากแล้วก็ไม่รู้สึกว่าช่วงล่างมันคมกระชับถ้าขับความเร็วเกินสักร้อยยี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดขับความเร็วต่ำๆนะผมว่ามันเป็นรถที่โอเคแหละ ที่สำคัญเลยคือใช้และสบายใจเพราะว่าคือเวลาของเสียหรือของแบบ อะไรหายากอะไรเงี้ยคุณไปตีเพชรหรือคุณไปตามร้านนะครับอะไรเนี่ยมีของแท้หมดเลยนะเป็นของตีเพชรแท้เลยอ่ะคืออะไรเขาเยอะและราคาไม่แพงของแต่งเยอะอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นจุดเด่นสามารถไปแต่งต่อยอดได้แล้วก็ถามว่าหล่อไหมเขาหล่อแต่จุดด้อยหรือข้อสังเกตเนี่ยก็คือความปลอดภัยน้อยไปแล้วก็ ผมรู้สึกว่าความแรงของเครื่องเนี่ยถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ผมว่ามันยังไม่พอใช้อ่ะยิ่งถ้าเกิดคุณต้องนั่งโดยสารเยอะหรือคุณต้องโหลดน้ำหนักนะอันนี้ผมขับคนเดียวด้วยผมยังรู้สึกเลยว่า เรี่ยวแรงมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อ่ะ นะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้นี่ ลองถอยจอดได้ดูซิเป็นไงว่าเข้าเกียร์ R เป็นไงผมถอยจอดแบบสว่างๆแบบนี้เลย ดูนะเกียร์แมนนวลนะครับ ดึงวงตรงนี้ขึ้น ตบซ้ายสุดตึ๊ดมีเสียงตึ๊ดขึ้นมากล้องหลังติดแต่ไอ้เส้นเนี่ยมันไม่ได้หมุนตามพวงมาลัยนะมันเป็นแค่เส้นกะระยะเท่านั้น กล้องพอได้อยู่นะครับในจอแปดนิ้วเขาเนี่ยก็พอพึ่งพาได้นะเออ เนี่ยจอดตรงเลยโอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับก็ สรุปเลยสั้นๆง่ายๆก็เป็นรถที่หน้าตาดีแหละนะมันมาแบบหล่อจากโรงงานมันดูดุจากโรงงานแต่ถามว่ามันเร่งและเร้าใจไหมนะครับผมว่ามันยังไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นแล้วก็อ่าสิ่งที่ชอบเลยคือจริงๆแล้วเกียร์แมนนวลเขาชิปง่ายนะ เออแล้วก็ดับยากด้วยแต่ถามว่าพละกำลังมันไม่ได้ตึงมากอะรวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยผมว่ายังน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุณผู้ชมแหละถ้าคุณผู้ชมบอกชอบซื้อไปไปแต่งต่อก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดแต่นี่คือแชร์ในมุม Cokey P นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ